สวัสดีครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของสวนภาวนา อยู่ที่ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยา เวลาเราเข้าไปเนี่ยนะครับ เข้าไปประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับด้านขวามือก็จะเห็นที่ว่าง นะครับ มี หลังต่างๆนะครับอยู่ สอง มุมด้วยกันนะครับ เราจะมองเห็น ซึ่งตรงนี้นะครับ ว่าเป็นโรงครัว ก่อนที่จะเป็นโรงครัวก็เราได้มี ที่ว่างนะครับ ตรงนี้ จะเป็นร่มเงา และตำบลห้วยกระจรก็เป็นที่ราชการก็เป็น ที่นะครับก็เป็นที่จอดรถก็มีโรงครัว มีผลไม้ ที่พระอาจารย์กำลังชี้อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ประมาณ หลุมเพื่อที่จะปลูกต้นมังคุดด้วยกันนะครับเพื่อที่จะปลูกต้นมังคุด ก็มีอยู่หลายต้นด้วยกันนะครับมีอยู่ประมาณสัก21ต้นนะครับ ที่เราปลูกในขณะนี้ บริเวณตรงนี้นะครับเนื้อที่เนี่ยประมาณ10ไร่เศษๆ พระอาจารย์ธนาคมสุเมโท นะครับท่านบอกว่ามีดำริบอกว่าจะปลูกผลไม้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ แล้วก็ส่วน บริเวณตามทางต่างๆเราก็จะปลูกเช่นต้นยางนาต้น สะเดาต้นประดู่ นะครับต้นว่านะครับอันนี้ก็เป็นต้นที่ให้ความร่มเงา เวลาเราเดินเที่ยวเดินชมนะครับแต่สำหรับเรื่องของผลไม้นี่พระอาจารย์เน้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับกำชับด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นผลไม้ต่างๆที่เราปลูกไว้เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับแต่เราก็จะปลูก ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นมังคุดนะครับต้น สะเดาต้นขี้เหล็ก นะครับต้นว่า ต้นมะยมชิด ขนุน มะไฟ นะครับแล้วก็ยังมีต้นรางสาดด้วยนะครับเราก็จะปลูกให้มากที่สุดนะครับ ก็จะมีต้นชมพู่เราก็ปลูกไว้เยอะมะม่วงหาวมะนาวโห ก็ปลูกไว้เยอะเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้นะครับเราอาศัย ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับผลไม้ต่างๆด้วยนะครับอันนี้เป็นลานนะครับเป็นลานเวลาเราเข้ามาปุ๊บอยู่ขวามือเนี่ยจะเป็นลานที่จอดรถนะครับแล้วก็ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจไปด้วยนะครับต่อไปนะ นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆที่กระผมเองอยากจะนำพาบรรดาพุทธศาสนิกชนไปดูไปชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาได้นะครับ ที่สวนภาวนา ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา พระอาจารย์ธนาคมสุเมโธท่านเองก็จะเป็นผู้บัญชาการดูแลอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีคุณแม่ชีราณีน้องนิ่มนะครับ ก็คอยดูแลเรื่องของต้นไม้เรื่องของ รดน้ำพรวนดิน ต้นไม้ให้อุดมสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กระผมเองบรรจงต้องขอขอบพระคุณพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขอเรียนเชิญได้ที่สวนภาวนา ไม่ไกลนะครับ หาง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ผลไม้ที่เราปลูกวันนี้ นะครับ ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเมื่อมัน ผลิดอกออกผล พระอาจารย์บอกว่าสามารถที่จะนำไปแบ่งปันกันได้นะครับ เป็นที่สถานที่พักผ่อนปฏิบัติธรรม ได้ด้วยนะครับ เราก็จะปลูกไปด้วยกันแบบนี้แหละ ครับวันนี้กระผมบรรจงเป็นผู้รายงาน ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับสิ่งที่ ให้การติดตามมาโดยตลอดนะครับ ขอให้ ทุกท่าน จงโชคดีนะครับ มีความสุขโอกาสหน้าเราจะนำเรื่องราว ดีๆนะครับมาฝากพี่น้องพุทธศาสนิกชน ต่อไปนะครับ สี เป็นสี เป็นเคมีนะครับที่นำมาปลูกไว้ ที่ จิตก็ ผลไม้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ